พี่ครับ ถ้าจะเริ่มเล่นเวทเทรนนิ่งควรยกน้ำหนักระดับไหนดีก่อนครับ เริ่มแรก อันนี้นะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้เลยนะสำหรับคนที่เพิ่งออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกน้ำหนักแบบไหนที่มันเหมาะสมดีนะครับ หรือว่าเข้าไปในยิมแล้วเจอแบบเจอปีศาจทั้งหลายแหล่ที่แบบโอ้โหทำไมมันยกหนักจังวะ bench press เป็นร้อยร้อยโลนะครับ squat เป็นร้อยร้อยโลแบบเนี้ยแล้วแบบเราเข้าไปเล่นอ่ะเป็นแบบเด็กน้อยอ่ะเข้าไปยกแบบ5โล10โลอย่างเงี้ยเฮ้ยมันได้ปะวะพี่ ใครติดปัญหาตรงนี้อยู่นะ กด save กดแชร์ไปเลยนะครับ ผมอยากจะอธิบายอย่างนี้นะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมีวันแรกเหมือนกัน เคยมีวันแรกที่เข้ายิมเล่นเวทเหมือนกัน วิดพื้นไม่ไหวอ่ะ วิดพื้นไม่ได้เพราะมันไม่มีแรงครับ เราไม่ต้องโฟกัสเลยครับว่าน้ำหนักที่เราใช้เล่นอ่ะ มันจะหนักหรือไม่หนักขนาดไหนนะครับ เอาฟอร์ม เอาท่าฝึกให้มันสวยก่อน เอาท่าฝึกให้มันถูกต้องก่อน ให้เรารู้สึกว่าแบบ control กล้ามเนื้อมัดนั้นได้ดีก่อนนะครับ ไม่ต้องไปสนใจใคร ไม่ต้องไปดูว่าใครยกหนักเล่นหนักเสียงดังอะไรขนาดไหน ช่างหัวเขาครับ เอาเราเป็นหลักก่อนนะครับ เอาน้ำหนักที่เราเล่นได้แล้วแบบ เฮ้ย feel โดนแล้วว่ะ โฟกัสกล้ามเนื้อมัดนี้ได้แล้วว่ะ แล้วค่อยๆไต่น้ำหนักเพิ่มขึ้นไปนะครับ แล้วน้ำหนักไหนถึงดี ผมจะแชร์แบบนี้เลยนะ ควรจะเป็นน้ำหนักที่เล่นได้ประมาณ 12-15 ครั้ง แล้วหมดแรง แต่ 12-15 ครั้งเนี้ยต้องอยู่ในฟอร์มที่สวยนะ ฟอร์มที่สวย ฟอร์มที่ดี เล่นประมาณ 3-4 เซตนะครับ เล่น 3-4 เซต แล้วแต่ความแข็งแรง ความอดทน หรือว่าแล้วแต่มัดกล้ามเนื้อนั้นๆนะครับ เอาแบบนี้ไปฝึกดูครับ สมมุติ ถ้าเกิดเราเล่นแบบ bench press ละกัน bench press เล่น 10 โล แล้วแบบโอ้โหเล่นได้แค่ 6 ทีเองพี่ เล่นได้แค่ 6 ทีเองทำไง เพิ่มไปครับ เพิ่มไปนะครับ เราต้องการ volume ก่อนในช่วงแรก ไม่ได้ต้องการแบบว่าเน้นน้ำหนักเล่นได้ไม่กี่ทีไม่ต้องครับ เน้น volume เน้นปริมาณให้มันยกได้เยอะๆหลายๆทีก่อน เพื่อให้เราฝึกไปก่อนว่าเฮ้ยกล้ามเนื้ออกมันโฟกัสยังไง movement คืออะไรนะครับ ถ้าเกิดว่า 10 โลแล้วมันยกได้ 6 ทีปรับลดลงครับ เอาเหลือสัก 8 โล 6 โล เอาให้มันยกได้ 12-15 ครั้ง แล้วหมดแรง แล้วก็พักแล้วค่อยไปต่อ พักกี่นาทีดีพี่ พักประมาณ 1 นาทีสำหรับกล้ามเนื้อไม่ใช่แบบไม่ใช่ lower ไม่ใช่เล่นขา ถ้าไม่ใช่กล้ามเนื้อที่เล่นขาพักประมาณ 1 นาที แต่ถ้าเล่นขาสามารถพักได้ประมาณ 3 นาทีนะครับ เพราะถ้าเกิดใครเคยเล่นจะรู้ว่า 1 นาทีเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ เวลาเล่นขาเนี่ย ก็อยากจะฝากน้องๆนะครับ หรือว่าหลายๆคนที่เป็นมือใหม่อยากจะเริ่มต้นเข้ายิม เริ่มต้นเล่นเวทนะ ไม่ต้องไปดูน้ำหนักที่ใครเขาเล่นครับ ไม่ต้องไปบอก ไม่ต้องไปฟังว่าเฮ้ยเล่นน้ำหนักนี้ถึงจะดีน้ำหนักนี้ถึงจะดี ไม่ต้องครับ ฟังร่างกายตัวเองเป็นหลัก เราไหวไหม เพราะความแข็งแรงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ข้อจำกัด movement แต่ละคนไม่เหมือนกัน เอาที่ตัวเองไหวนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์ 3 เดือนเปลี่ยนหุ่นนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่ให้หลงทางไม่ให้เสียเวลานะครับ คอร์สนี้เหมาะมากๆนะครับ 3 เดือนแบบ private เทรนส่วนตัวในไลน์ส่วนตัวผมแบบ 1-1 นะครับ สิ่งที่ได้ในคอร์สเลยคือ 1 โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับ ต้องกินอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินเท่าไหร่บ้างนะครับ ไม่ต้องคำนวณแคลให้วุ่นวาย ผมคำนวณให้ครบหมดแล้วนะครับ กินข้าวที่บ้านได้ กินข้าวนอกบ้านได้ ซื้อกินได้นะครับ ไม่มีปัญหา ไม่อดอาหาร ไม่ไข่ต้ม ไม่ไก่ต้มทุกมื้อแน่นอนนะครับ ส่วนที่2นะครับเป็นโปรแกรมออกกำลังกายครับว่าต้องออกกำลังกายแบบไหนท่าฝึกเป็นยังไง movement เป็นยังไง ผมคอยสอนคอยปรับท่าฝึกให้ถูกต้องอยู่ตลอดเวลาตลอด 3 เดือนนะครับ ส่วนที่3นะครับเป็นโปรแกรม cardio ครับต้อง cardio แบบไหนกี่นาที หัวใจต้องเต้นเท่าไหร่นะครับจะมีเทคนิคอะไรใหม่ๆใส่เพิ่มลงไปด้วยบ้าง ผมจัดให้หมดนะครับไม่มีกักแน่นอน ตลอด 3 เดือนในไลน์ส่วนตัวของผมแบบ private 11 นะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะกดติดตามให้หน่อยครับ จะไปถึง 200,000 sub ครับ